สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันหวยออกค่ะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ มาฮอดแล้วนะคะ วันหวยออก1เมษายน 2567 นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ทักทายกันก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะคลิปนี้ไลฟ์สดเอาเลยนะคะ เนื่องด้วยว่าเดี๋ยวมันสิบ่ทันนะคะ มีอีกหลายแนวทางอยู่ วันนี้นะคะก่อนเที่ยงเรามาไลฟ์สดกันทุกคลิปเลยเนาะรวดเร็วทันใจนะคะ จะได้ทั่วถ้าเกิดว่าเซียนส่องนะคะเฮ็ดเป็นคลิปเนาะกว่าจะตัดคลิปเสร็จกว่าจะ ลงคลิปกว่าจะเปิดโฆษณาโอ้จังสันจังสี่นะคะคุณพ่อคุณแม่เน็ตบ่ค่อยเร็วนะคะ ขอทำเป็นไลฟ์สดเอาแล้วกันเนาะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายเซียนส่องหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะคอมเมนต์บอกเซียนส่องแน่ว่าเขามาเบิ่งแล้วนะคะ เห็นอยู่ภาพชัดไหมนะคะ ใช้เน็ตมือถือนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะคุณพ่อคุณแม่ ฝากคอมเมนต์บอกเซียนส่องแน่เนาะ ถ้าไม่ชัดยังไงนะคะ แจ้งด้วยนะคะเซียนส่องจะได้ปรับปรุงนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีโตยิบจับไปคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจได้ไปนะคะ คลิปนี้เซียนส่องมีที่เด็ดมาบอก บอกได้เลยว่าผู้ใดพลาดคลิปนี้นะคะ อาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตผู้ใดบู๊ <laughs> โหดพ่อละดิฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลืมตัวล่ะ เข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์ทักทายเซียนส่องแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนำแน่เนาะกดไลค์1ไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์1ครั้งหรือว่า 2-3 ครั้งก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ อบอ้าวนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็พอรับได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีแอร์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เซียนส่องจะบ่อารมณ์เสียบันไดนะคะ จะบ่ฮ้อนแห้งบันไดเมื่อนี้ ลงทุนเลยนะคะ เปิดแอร์เว้าคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เว้ากันม่วนๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า โอเคค่ะ อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่เด็ดไลท์ที่เด็ดเซียนส่องจะเอามาร่วมในคลิปนี้กันเลยบ่อยากให้ FC พลาดนะคะบอกว่าสิเป็นโค้งสุดท้ายนะคะของน้องโอเล่นะคะ ชุดฟันธงของเพิ่นเนาะแล้วก็ความฝันนะคะงวดนี้น้องโอเล่บอกว่าฝันดีนะคะทรงคือนะคะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะเพิ่งได้รับไล่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ จากปู่618ซุ่มเงียบนะคะ บอกว่าปู่ฝันขอนสิแกงคุณพ่อคุณแม่ฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะคะฝันเป็นตะออกเป็นตะแมนอยู่ดิ อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ห้ามไปไหนห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนอื่นเข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันก่อนเนาะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกสักนิดนึงนะคะ จะได้เบิ้งไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะทักทายเซียนส่องก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มี แนวทางนะคะของพ่อเซียนสิรินธรนะคะพ่อเซียนสิรินธรฝากมาเนาะ ฟันเน้นเม็ดเดียวนะคะงวดนี้มั่นใจแห้งนะคะคอยติดตามในคลิปนี้เลยนะคะแล้วกะยังอีกอู้คือหลายแท้บอกแล้วว่าคลิปนี้มีที่เด็ดนะคะเด็ดอีหลีขอบอกนะคะรวมมิตรในคลิปเดียวนะคะเซียนซองอยากจะเว้าให้เบิดในคลิปนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเฮ็ดคลิปอีกนะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะยิบจะจับบ่ทันเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ดิคุณบอกว่ามันเมื่อคืนซะแหม่เซียนซองฝันขอนสีแกงอุ้ยฝันดีอยู่ดิฝัน เฮ้ยมันสิแมนบ่แต่ว่าก็ส่งคืออยู่คุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ไปหลายๆนะคะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮามาเริ่มกันที่แนวทางชุดฟันธงนะคะของน้องโอเล่แล้วกันเนาะมาแบบฟ้าวๆแต่ว่าก็บ่เป็นหยังมาช้าดีกว่าไม่มานะคะเดี๋ยวเซียนซองขอ โชว์นะคะชุดต่องวดก่อนนะคะเพราะว่าชุดต่องวดนี่สำคัญนี่คุณพ่อคุณแม่ชุดที่น้องโอเล่คำนวณมาให้ต่องวดนี่เข้ามาแล้ว3งวดติดนะคะ2งวด3งวดติดแล้วนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะคะนี่ ดูให้ดีๆนะคะสำหรับชุดต่องวดนะคะ เส้นซองเฮ็ดกล่องหนาบ่แน่ใจว่าตัวเลขมันกลับด้านบ่จ้ะคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ดูตัวเลขแล้วเป็นแบบ เขาเอิ้นว่ายังอ่ะโอเคไหมคะมองเห็นดีไหมตัวเลขบ่กลับแม่นบ่คอมเมนต์บอกเส้นซองแน่ว่าเป็นจังใดเพราะว่าตอนนี้ ไล่สดกล้องหนานะคะหนูบ่แน่ใจนะคะมันจะเป็นคือจังถ่ายคลิปบ่บ่แน่ใจคือกันเนาะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะเห็นชัดไหมโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่อันนี้ชุดต่องวดนะคะของน้องโอเล่นะคะ เว้าถึงโตวิ่งโตรูดนี่จับคู่มานํกันไอ้บอแมนมาทั้งสองโตนี่2งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้ให้วิ่งไปที่1กับ8ฟันเน้น8มาละมา100,000%นะคะสำหรับน้องโอเล่นะคะแล้วก็โตจับคู่ก็ตามนี่เนาะเน้นไปที่1 8 8 6 และก็8 9นะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเราจะไปดูชุดฟันธงนะคะชุดโค้งสุดท้ายเนาะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปเยอะๆหน่อยนะคะบ่ได้มาไลฟ์สดโดนแล้วคุณพ่อคุณแม่หนูบ่แน่ใจว่าFC นะคะทางช่องจะเห็นไลฟ์สดหนูบ่นะคะยังไงฝากช่วยแชร์หน่อยนะคะ บางเทื่อเนาะบ่ค่อยได้ไลฟ์สดหลายเวลาเปิดไลฟ์สดมาโดนๆเปิดเทื่อจังสิมันบ่ไปแจ้งเตือนสมาชิกในช่องหั่นนะเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะฝากหน่อยนะคะ นึกว่ามื้อนี้คือบอกมวนแห่เลขถือกะคัก พูดอะทั้ง โอ้ยทั้งผู้งามทั้งบอกมวนในมื้อนี้ <laughs> ย่องเจ้าของไปกรุ๊ปหนึ่งนะคะตลกมาก <laughs> อย่างของเธอนี่เซียนซองมาสั่น FC ว่า หัวเราะก่อนนะหัวเราะอารมณ์ดีก่อนรับทรัพย์เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอย่าซีเรียสกันมากนะคะเดี๋ยวเซียนซองขอเขียนสักครู่นะคะมีอะไรคอมเมนต์ดันขึ้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวขอเขียนตัวเลขโค้งสุดท้ายของน้องโอเล่แป๊บหนึ่งนะคะ น้อง โอเล่ เขียนไปถ้าบ่สะกดนี่บ่ได้ดิคุณพ่อคุณแม่ เขียนผิดเขียนถือโลดขั้นบ่สะกดนี่ สำหรับโค้งสุดท้ายนะคะน้องโอเล่ได้ตัวเลขมาฝากมาตอน FC นะคะเพิ่นคัดออกมาแล้วนะคะจะได้เลข3โตมา3หางคุณพ่อคุณแม่เลข3ตัว3หางนะคะแล้วก็เลขจับคู่อยู่1 2 3 4 5 6 6หางนะคะแต่บ่ได้เน้นมาให้เนาะงวดนี้บ่ได้เน้นว่าอันใดเป็นบนอันใดเป็นล่างนะคะ804 791แล้วก็289จับคู่มี04 91 79แล้วก็892 892อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะจะส่องเขียนตัวเลขอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะพิมพ์มาได้เลยเนาะจะส่องเดี๋ยวไปตามอ่านให้นะคะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ งวด1 เมษายน ภาพชัดอยู่ใช่ไหมคะ พอดีใช้เน็ตมือถือนะคะไม่ได้ใช้ Wi-Fi ก็ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่จะเห็นชัดกันหรือเปล่าเนาะ นี่เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะคะ ดู ตัวเลขโค้งสุดท้ายก่อนนะคะเดี๋ยวความฝันเดี๋ยวเส้นซองบอกให้ฟังนะคะนี่ โค้งสุดท้ายนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ มาคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายของน้องโอเล่นะคะได้เลข3ตัวมา3หางนะคะแล้วก็เลขจับคู่มา6หางด้วยกันนะคะเลข3ตัวก็มี804 791 289ค่ะส่วนเลขจับคู่04 91 79 89 28แล้วก็92ค่ะ อันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะในส่วนตัวเลขแนวทางเนาะ บ้านนี้นะคะในความฝันนะคะน้องโอเล่บอกว่า อยู่ใส่ละความฝันน้องโอเล่บ้านนี้ โค้งสุดท้ายนะคะน้องโอเล่ฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงนะคะ3คืนติดแล้ววสันคุณพ่อคุณแม่ อุ้มเด็กน้อยผู้หญิง3คืนติดนะคะน้องโอเล่ก็เลยตีเป็นเลขนะคะว่า14แล้วก็15ค่ะ ส่วนโตแล้วของน้องโอเล่ตีเป็น14กับ15คุณพ่อคุณแม่เคยฝันในลักษณะนี้บ่ค่ะ ถ้าฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงนะคะตีเป็นเลขใดคอมเมนต์บอกเซียนส่องเนี่ยมันควรสิเป็นเลขใดคือน้องโอเล่ตีมานี่ถือแล้ว คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวเซียนส่องขอเขียน ตัวเลขนะคะความฝันก่อนเนาะ เลขฝันนะคะ14แล้วก็15ลองพิจารณาดูนะคะมักในส่วนแนวทาง สูตรคำนวณของน้องโอเล่ก็ดีหรือว่าตัวเลขความฝันก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะคะตัวใดเป็นแต่คือนะคะชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แม่บ่ได้เห็นเจ้าหลายวันแล้วว่าเห็นจังใดคุณแม่หนูลงคลิปทุกวันเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็จัดไป3คลิปที่เด็ดก็จัดให้แล้วนะคะเมื่อวานนี้โอ้ยสงสัยไม่ไปแจ้งเตือนใช่ไหมคะ ระบบบ่ค่อยแจ้งเตือนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดกับฝากเขามา เวลาเห็นคลิปก็เข้ามามีส่วนร่วมเนาะคุณพ่อคุณแม่เวลาเซียนส่องลงคลิปเห็นคลิปไหนก็ตามนะคะมาคอมเมนต์บ้างหรือว่า กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีส่วนร่วมกับทางช่องนะคะเวลาเซียนส่องลงคลิปมันก็จะไปแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะระบบเขาก็จะจำว่าอ๋อคุณแม่สนใจช่องนี้อยู่นะคะเวลาหนูลงคลิปมันก็จะแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะคะก็นี่ละหลังจากนี้น่าจะเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าคอมเมนต์คุณแม่มาคอมเมนต์อยู่เนาะ โอเคนะคะอันนี้คือแนวทางของน้องโอเล่ในงวดนี้ค่ะชัดเจนนะคะคุณพ่อคุณแม่ เราจะไปต่อ แนวทางเด็ดต่อไปแล้วนะคะ <laughs> คลิปนี้รวมมิตรเลยนะคะรวมหลายสำนักอยู่เนาะ ต่อมานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต่อมานะคะเซียนส่องขอต่อกันที่ แนวทางเลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสิรินธรเนาะ งวดนี้นะคะแนวทางเลขไทยของพ่อฟันมาเม็ดเดียวคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะคะ เม็ดเดียวก็สิเขียนบ่โดนดอกนะคะเซียนสิรินธร เขียนผิดเห็นบ่โอ้ย รัฐบาลไทย1 เม.ย. 67นะคะ งวดนี้นะคะพอเซียนสิรินธรมั่นใจแห้งและก็บ่ได้จับอิหยังมาให้มากมายนะคะเว้ามากคำเดียวเม็ดเดียวเลยคุณพ่อคุณแม่ อยู่ใส่ละ FC นะคอมเมนต์ไปใส่ <laughs> สวยและรวยมากสาธุรวยอีหลีนะแม่สาธุสาธุเพียงสวยแล้วขอให้รวยจริงๆว่าสั่นมือนะยังยองยังของต่ออยู่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรบอกว่าบอก FC ไปเลยนะคะวิ่งรูดฟันเม็ดเดียวนะคะไปที่เลข9นะคะพ่อมั่นใจว่างวดนี้จังได้กับมีเก่านะคะอย่าลืมบนล่างไว้น้ำแน่นะคะใครจะเอาไปวิ่งก็ได้จะเอาไปรูดก็ดีนะคะหรือจะเอาไปจับใส่ตัวอื่นๆก็ได้คือกันนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะไว้เป็นหลักฐานคุณพ่อคุณแม่พอเซียนสิรินธรบอกมาแค่นี้เลยนะคะในงวดนี้ไม่พูดหลายยายห่างว่าสั่นเอาจังสี่ไปโลดเนาะ นี่ ลองดูนะคะที่ดีที่เด็ดเบิดทุกคนนั่นละคุณพ่อคุณแม่นี่มันเขียนถึกบ่นี่เซียนสิรินธรเนอะ ฝ้าวแน่นะคะอาจเขียนผิดเขียนถึกเนาะ นี่เลยแคปหน้าจอนะคะเลขรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ1 เมษายน 2567 ของเซียนสิรินธรนะคะ ฟันเลขตัวเดียวมาเม็ดเดียวก็คือวิ่งรูดบนล่างไปที่เลข9ค่ะ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวเด้อ อุ้มแล้วมัน8นะจ๊ะไม่ใช่4นะครับโอ้ หมายถึงว่าอุ้มเด็กนะบอกคุณพ่อคุณแม่ อุ้ย แมวคลอดลูกว่าสั่นบานนี่บ้านเลขที่103บานนี่โอ้ยคือหลายตัวเท่านอกบาน <laughs> ตัวนั่นก็คือตัวนี้ก็ดีได้ป่ะนี่เอาเดี๋ยวแนวทางหนูยังบ่เบิดนะคะเดี๋ยววิเคราะห์ไปพร้อมๆกันคุณพ่อคุณแม่นะคะ1 2 3 4 5 7 8 9 10นะคะแคปหน้าจอเนาะอันนี้คือแนวทางของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ บ้านนี้ ยังบ่แล้วยังบ่ทัวคุณพ่อคุณแม่ ปู่618ซุ่มเงียบนะคะ มีที่เด็ดมาฝากเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆใครอยากดูกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ เห็นตอนใดก็งามตอนนั้นเนาะเจ้าว่าสั่นขอให้รวยๆเด้อสาธุนะคะ รวยๆไปพร้อมๆกันค่ะคุณพ่อคุณแม่เส้นซองกะหาแนวทางมาฝากกันย้อนทั้งสี่ละย้อนให้อยากให้ FC มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอโชว์ชุดต่องวดของ ปู่618บ่แม่นชุดต่องวดดอกที่จริงปู่เพิ่นปล่อยแค่ชุดเดียวอยู่แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะ แนวทางตัวเลขของปู่618ซุ่มเงียบนะคะเพิ่นจะปล่อยชุดเดียวอยู่แล้วนะคะแต่ว่างวดนี้พิเศษ มีฝันและกับฝันชัดเจนนะคะฝันก่อนวันหวยออกฝันค่อนสิแจ้งมาสั่นเดี๋ยวสิบอกสุฟังเดี๋ยวเบิ่งตัว สูตรคำนวณของปู่ก่อนนะคะ นี่มาทวนให้ดูก่อนนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะ ที่เด็ดของปูนะคะเจนซองแนะนำแน่นอนก็คือโตเด่นโตวิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะปูจะเน้นโตวิ่งนะคะฟันบนเป็นบนฟันล่างเป็นล่างงวดเมื่อกี้ปูฟัน 8ไปที่ล่างนะคะมาอิลีนะคะในส่วนเลขวิ่งเนาะงวดนี้นะคะปูบอกว่า เด่นวิ่งไปที่6กับ1 6นี้เน้นไปบนนะคะส่วน1เน้นหนักล่างนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็ที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งนี่ เลขไม่น่าลงทุนเสียดายตังค์นี่คุณบอกคุณแม่5ปีซ้อนยังไม่พลาดนะคะงวดนี้ให้มากก็คือ9339นะคะ จะไม่มาด้วยกันวสันปูว่าแต่ว่า9สามารถไป9อื่นได้3สามารถไป3อื่นได้นะคะแต่3993จะไม่มาด้วยกันเด็ดขาดวสันเด้เพิ่นว่า อันนี้ก็คือความมั่นใจและก็สถิติที่ปูเฮ็ดได้นะคะ5ปีแล้วนะคะยังบ่พลาดเนาะโอเคเนาะคุณพ่อคุณแม่ บัดนี้นะคะ ความฝันของปูก็คือ หาอีกก่อน <laughs> อยู่ในโทรศัพท์อ่ะนะมันเลยยากแน่จักหน่อยเนาะ สำหรับปู่618นะคะปูบอกว่า เมื่อก่อนรุ่งสางนะคะปูฝันว่าได้จับกบค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับกบหนึ่งโต แล้วปูได้หักขามันทั้งสองขาเลยว่าสั่นแปลว่าอย่างน้อนะคะ หักขากบสองขาเลยนะคะจับกบโตหนึ่งนะคะแล้วก็ได้หักขามันนะคะส่วนโตของปู่618เนาะเพิ่นตีเลขว่า3โตนี่ตีได้2หางก็คือ597แล้วก็591ค่ะ ส่วนเลข2ตัวนะคะปู่ตีเป็น9171แล้วก็95นะคะพร้อมเขียนอธิบายพร้อมว่า กบนี่ตีเป็น7เป็น9ส่วนมือตีเป็น5แล้วมันโตหนึ่งนี่ให้ตีเป็น1ว่าสั่นก็เลย195ยังก็ <laughs> ก็เลยได้เลข3โตหันละเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาเขียนก่อนบาดนี้เขียนตัวเลขก่อนเด้อ เป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่ที่เด็ดของปู่618จับกบเป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่จับแล้วมันออกตัวใดมีไผเคยฝันมาจ้ะถ้าฝันว่าได้จับกบปุ๊บนี่ไม่ต้องเป็นตัวนี้รถที่เซียนซองบอกหนูแน่หนูว่าความฝันของปู่ซ่องคืออยู่เนาะ หนูก็ตีเป็น95ล้นแล้ว <laughs> จับกบ คุณพ่อคุณแม่ตีเป็นเลขอะไรคะคอมเมนต์บอกกันหน่อย จับกบว่าสัน จับกบจบกับบ่แมนจับกบมือกะหากบเก่าเด้หนูว่าเก้าหาบ่เฮ้อตีเข้าโกเจ้าของรถบ่เฮ้อ <laughs> โค้งสุดท้าย ปู่618ซุ่มเงียบ เลข3โต2หางเนาะ597 591ส่วนเลข3ตัวได้มา3หาง91 71 95ประจำงวดวันที่1เมษายน โอเคเอาคุณบอมี่ไผคอมเมนต์บ้างเลยเนาะบัดนี้79บอกคุณแม่ ถ้าจับกบนี่ต้องเป็น79โหลดเป็นบอค่ะ อ๋อ บานนี่ไดนอบานนี่ เป็นนั่นคือเป็น79เนาะโอ้จับ จับเป็น7กบเป็น9บ่ค่ะ79บ่โอ้ยเป็นไปได้อยู่ดิเนาะงามอยู่งามอยู่แต่ว่าดังแห้งแห้ง79 <laughs> ดังแห้งอยู่ดิคุณบอกคุณแม่ <laughs> คืออยู่แต่ว่าเป็นทางดังดัง โค้งสุดท้ายของปู่618ซุ่มเงียบนะคะเป็นเลขความฝันนะคะนี่ ปู่ฝันว่าได้จับกบว่าสั่นนะคะตัวเดียวนะคะ519เลขอั้นว่าสั่นเอาจับกบกับ79ว่าบุ้ยคือมีแต่คนคอมเมนต์79เห็นเนาะบัดนี้เอาลองเบิ่งคุณพ่อคุณแม่อันนี้ปู่จับมาให้ซื่อๆนะคะแต่ถ้าผู้ใดเคยฝันในลักษณะนี้นะคะกะลองตีเบิ่งเนาะถ้าได้จับกบนี่เป็น79ลดดิกะลองเบิ่งนะคะ มือ5จับ7กบ9 579ตรงๆไม่ต้องกลับมาสั่น <laughs> ปวดโพกโม่บแตงนะคะลองเบิ่งเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแคปหน้าจอนะคะ ลองตีเบิ้งนะคะนี่ละคุณพ่อคุณแม่ถ้าผู้ใดนะคะตั้งใจเบิ้งคลิปนะคะหนูถึงบอกว่าอยากให้ FC นะคะเวลาดูคลิปดูแนวทางเนาะอยากให้เบิ้งตั้งแต่ต้นจนจบนะคะบ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ข้ามไปรีบไปข้ามไปไปเบิ้งแต่ตัวเลขที่หนูเขียนให้จังซี่ รายละเอียดนะคะมันจะอยู่ในคลิปนะคะบางเทื่อปู่อาจจะมีฝากมาบอกหรือในแนวทางนั้นนะคะมีแนวที่หนูจะต้องเว้านะคะต้องอธิบายจังซี่ถ้า FC รีบไปเบิ่งแต่ตัวเลขที่หนูเขียนนะคะอาจจะพลาดทีดีทีเด็ดไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น เวลาดูคลิปนะคะเราจะต้องดู นานๆดูเบิ้งเก็บรายละเอียดเบิ้งทุกอย่างว่าอ้าวเซียนส่องว่าจังใดแนวทางนี้เป็นจังใดมาจังใดนอนะคะก่อนที่จะไปดูตัวเลขแล้วก็ต้องมีที่มาที่ไปด้วยนะคะอ่ะคลิปนี้ ชัดเจน3สำนักเด็ดนะคะคิดว่าจะถูกอกถูกใจคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะเวลาก็หลายเติบแล้วนะคะ เลขอันทุกตัวเอาคือวางสั้น มีตัวใดที่เพิ่นบ่อั้นนั่นนะคุณพ่อคุณแม่ <laughs> มีตัวไหนบ้างนะคะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ที่เขาไม่อั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเจ๊ซองจะขอจบไปก่อน เพราะว่าที่เด็ดต่อไปนะคะ FC รอคอยนะคะ ก็คือแนวทางที่เด็ดเช้าวันหวยออกของผู้เฒ่านำโชคค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าจอบถ้าซ่องเบิงว่ารถคันแรกจะเป็นเลขใดออกดีดีโค้งสุดท้ายนี่จับทางให้ดีๆนะคะ พอเซียนสุระหรือว่าพอผู้เฒ่านำโชคนี่เพิ่นจะฟันมาโตเลขบ่หลายแถมยังที่เด็ดก็คือ เหตุการณ์จริงบ้างนะคะ หรือว่ารถมาพามารถนำโชคบ้างนะคะ ออกบ่อยออกดีมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้จะส่องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันไลฟ์สดหน้านะคะ ฟังเสียงผู้เฒ่านำโชคสดๆไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะบ่ได้ไลฟ์สดโดนปิดบ่เป็นนี่บัดนี้โอ้ยเหือ